สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พบกันอีกแล้วกับ API Speed Model Shop นะครับผมวันนี้เราจะมาแกะกล่องอีกเช่นเคย ตัวนี้คือ Skyline 2000 KPGC 110 Full Work Version ของ Fujimi นะครับผม ตัวนี้เป็น Nissan Official License Product นะครับผม คือเป็นได้ลิขสิทธิ์มาจากนิสสันนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดคือถอดแบบมาจากของจริงเรียกกันว่าเป๊ะๆเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นตำนานของ GTR เลยนะครับผม ถ้าใครเล่นรถเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวนี้ก็สุดยอดยังไงนะครับ ตำนานนะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอขอบคุณลูกค้าจากนนทบุรีนะครับ ที่อนุญาตให้เรามาแกะกล่องรีวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่านะฟ้าเปิดขึ้นมานะครับ มีกันชนชุด part นะครับ ไฟนะฮะ ไฟท้าย GTR ที่จะบ่งบอกว่าเป็น GTR จริงๆ ก็คือไฟท้ายโดนัท2ดวง ตัวนี้เป็นในห้องโดยสารนะครับผม ในห้องโดยสารนะครับผม สีดำอาจจะมองไม่เห็นขออภัยนะครับ นี่ฮะ Official License นะครับผม ก็จะได้เครื่องของนิสสันมาด้วยนะครับ เป็นเครื่องของ GTR โป่งครับ โป่ง อันนี้โป่ง โป่ง GTR โป่งข้าง พื้นช่วงล่างนะครับ มีปีกนกนะฮะ มีค้ำ มีปีก มีเบาะ มีคอนโซลกลางนะครับ มีพวงมาลัยอีกแล้ว สังเกตดูนะครับ เขาจะให้พวงมาลัยมา 2 ชิ้นนะฮะ เป็นพวงมาลัยที่หน้าตาคล้ายๆกัน อันนี้เป็นตัวพวงมาลัยเดิม อันนี้เป็นพวงมาลัยแต่งนะครับผม กับที่ปิดไฟท้าย GTR ครอบเกียร์คอนโซลอีกแล้ว คอนโซลกลางหน้า GTR ครับ อันนี้ครอบคอนโซลหน้านะครับ มีไฟหน้าครอบไฟหน้า แล้วก็ body นี่ ต้องเอาไปทำสีนะครับ แต่ว่า สีขาวก็คลาสสิกนะฮะ หรือจะพ่นสีดำเนี่ย พ่น ตัวเวลาพ่น body นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึง ถ้าเป็นรถยนต์ โมเดลรถยนต์เนี่ย เราสามารถ พ่นสีกระป๋องที่ใช้สำหรับพ่นรถยนต์นะครับ ของบอสนี่หรือว่าไพแลก พันก็ได้ พ่นรองพื้นก่อน แล้วก็พ่นเนื้อสีนะครับ จะได้ สีมาที่ใกล้เคียงกับสีรถจริงๆมาก แล้วก็ราคาไม่แพงเหมือนซื้อสีกระป๋องของทามิยานะครับ สำหรับบอดี้พ่นเพียวๆเนี่ย คุ้มครับ อันนี้บอกไว้เป็นทิป แล้วก็ข้างล่างเป็น ล้อแม็กตัวในกล่องนะครับ กับ ยางอะไหล่ อันนี้เป็นล้อเด็ก ล้อหน้ากว้าง อันนี้เป็นยางปกติธรรมดาสำหรับใส่กับแม็ก เป็นตัววิ่งนะครับผม มีสติกเกอร์น้ำ GTR Skyline 2000 GTR แล้วก็สติกเกอร์ยิบยับย่อยนะครับผม กับ คู่มือการต่อนะครับ คู่มือการต่อ ทั้งหลาย นี่การต่อเครื่องให้ดูกันชัดๆเลย นะครับผมเครื่องรายละเอียดนะฮะ ยิบยับย่อยไปหมด แต่ว่า หลายคนเห็นอาจจะมึนหรือเปล่าอ้าวนะครับผมแต่ ไม่ยากนะครับ การต่อเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไร นะครับผม ก็ต่อสนุกสนุกนะครับ แนะนำว่าใช้ กาวดีๆหน่อยต่อ นะครับ เป็นการฝึกสมาธิแล้วก็เป็น งานอดิเรกด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวขอจบการแกะกล่อง Skyline 2000 GTR KPGC 10 นะครับ Full Work Version สนใจ โมเดล ตัวนี้หรือว่า รุ่นอื่นนะครับ สามารถติดต่อได้ที่หน้า Facebook Fanpage API Speed Model Shop นะครับผม และ หรือติดต่อได้ ทางคอมเมนต์ข้างล่างของ YouTube ก็ได้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของ รถคันนี้ นะครับ คุณตั้มจากนนทบุรีนะฮะที่ให้เรามาแกะกล่องก่อน เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งให้นะครับผม ก็วันนี้จบการแกะกล่องเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ